สวัสดีครับ กลับมาเจอกันใน อี พี ที่ สี่ นะครับ วันนี้เราจะมาติดตามสินค้าเราว่าหลังจากวางไปมันเป็นยังไงบ้าง ทีนี้ผมเพิ่งมาเห็นว่ามีการยื่นเสนอราคามานะครับ หลังจากวางได้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขายื่นเสนอราคามาที่เท่าไหร่เขายื่นเสนอราคามาที่ สี่ ดอลลาร์นะครับ ซึ่งก็ราคาไม่สูงเท่าไหร่ ผมจะยังไม่ยอมรับข้อเสนอนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ายอดวิวหลังจากเราวางไปเนี่ย ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยอดวิวอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนี่คือที่เราวางไปเมื่อวานนะครับ ยอดวิวอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับ มีวอตสาม วอตนี่ก็คือหมายถึงว่ามีคนหมายตาสินค้าชิ้นนี้นะครับ สามคน ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ในกรณีนี้ผมก็จะไม่แก้ไขชื่อสินค้านะครับเพราะว่าก็ถือว่ายอดการวิวก็ใช้ได้ คำคีย์เวิร์ดเราก็น่าจะใช้ใช้ได้ครับ ถ้าอย่างนี้ก็ใช้เหมือนเดิม ยกเว้นว่าในกรณีที่ยอดวิวไม่ขึ้นนะ เราก็จะถึงไปแก้ไขในส่วนของชื่อของสินค้าเพิ่มคีย์เวิร์ดใหม่ ก็เพื่อให้ยอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ในกรณีไม่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้ว ซึ่งในการ best of best offer มาอย่างเงี้ย เราสามารถไปเคาน์เตอร์เขาก็ได้ ก็คือยื่นข้อเสนอเพิ่มไปอีก อาจจะ accept ยอมรับ หรือว่ายื่นข้อเสนอไปอีก เราไม่เอาสี่ดอลลาร์ไปเนี้ย เราก็จะไป อาจจะเอา ห้า เอา หก เอา แปด เอา สิบ ก็แล้วแต่เรานะครับ หรือว่าเราจะ ยกเลิกก็ได้ เราไม่เอาอย่างเงี้ย ไอ้ตัวนี้สุดท้ายคือไม่เอา แต่ว่า เราเราอาจจะปล่อยให้มันหมดเวลาไปเองก็ได้ ซึ่งมีคนวอตสามคนเนี่ย โอกาสที่ ราคาจะมากกว่า สี่ ดอลลาร์ ก็ ก็น่าจะ มากกว่านะ คิดว่า ดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้อง ไปรีบร้อน รับข้อเสนอใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค ใน อี พี นี้ก็แค่พามาติดตามดู วิวของสินค้าหลังจากที่เราวางไปแล้ว ซึ่ง เราสมควรที่จะต้องมาดูเพื่อ ตรวจสอบว่า คำคีย์เวิร์ดที่เราใช้ และก็ มีคำถามเกี่ยวกับสินค้าของเราหรือเปล่านะครับ การ ตอบ ข้อความ การ ตอบข้อสงสัยกับลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ดังนั้นไม่ใช่ว่าเราวางแล้วเราก็ทิ้งสินค้านั้นไว้ อีก สี่ห้า วันค่อยมาดูไม่ใช่นะครับ เราควรจะดูทุกๆวันนะ เพื่อมาดูจำนวนวิว แล้วก็ ดูว่ามีคำถามหรือเปล่า โอเคครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดู ว่าจะมีคนมายื่น Best Offer อีกหรือเปล่า หรือว่า ไม่มี แล้วราคาสุดท้าย ที่สินค้านี้จะขายออก หรือขายไม่ออก เราต้องมาดูกัน เพราะมีคนวิมีคนวอตตั้งสามคน รอดูตอนต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ